Welcome back to my YouTube channel NEW SMARTPHONE Update The Smartphone Secret วันนี้เรามากับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังรอคอย Samsung Galaxy A7X Ultra X สมาร์ทโฟนลับที่ยังไม่เปิดตัวแต่มีข้อมูลหลุดมาแบบลับสุดยอดจากกวงในของ Samsung ซึ่งบอกเลยว่าเครื่องนี้กำลังจะสร้างความฮือฮาในตลาดมือถือทั่วโลกเพราะสเปคจัดเต็มแบบเหนือความคาดหมาย ดีไซน์ระดับพรีเมียมฟีเจอร์ล้ำยุคและกล้องแบบใหม่ที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายความธรรมดาของตลาดมือถือระดับกลาง และทำให้ทุกคนต้องสงสัยว่าทำไมสเปคแบบนี้ถึงไม่ถูกเรียกว่ารุ่นเรือธง เพราะมันแทบจะเหนือกว่าเรือธงบางรุ่นด้วยซ้ำ ตัวเครื่องของ Samsung Galaxy A7X Ultra X มาพร้อมดีไซน์แบบกระจกคริสตัลด้านหลังที่สะท้อนแสงอย่างสวยงามแบบพรีเมียม มาพร้อมเฟรมอลูมิเนียมเกรดเดียวกับในซีรีส์เรือธงและน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงมาก หน้าจอขนาดใหญ่ Super AMOLED Plus 6.8 นิ้วความละเอียดสูงแบบ Ultra HD บวกทำให้สีสดคมสว่างและเหมาะกับคนที่ชอบดูหนังเล่นเกม หรือทำงานด้านคอนเทนต์หน้าจอแบบ 120 Hz ที่ลื่นจนคนใช้อาจรู้สึกว่าจอสั่งงานได้เร็วกว่าใจคิด เซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้หน้าจอรุ่นใหม่ตอบสนองไว ไม่มีหน่วงและป้องกันข้อมูลส่วนตัวได้ดีกว่าเดิม เรื่องกล้องคือจุดลับที่ทำให้เครื่องนี้ถูกพูดถึงมากที่สุด Samsung Galaxy A7X Ultra X มีระบบกล้อง 4 ตัวด้านหลังความละเอียดสูงสุด 200 MP AI Ultra Vision พร้อมเซ็นเซอร์ใหญ่พิเศษที่รับแสงได้ดีในที่มืด ถ่ายภาพตอนกลางคืนได้สว่างคมชัดเหมือนกลางวัน รองรับการซูมแบบ Ultra Zoom ที่คมชัดแม้ซูมไกลและมีระบบ AI ปรับโทนภาพอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ กล้องหน้าความละเอียด 50 MP ซ่อนอยู่ใต้หน้าจอแบบ Under Display ทำให้หน้าจอดูเต็มไร้ติ่งไร้รูมีความลับคือระบบ Skin Tone อัจฉริยะที่ทำให้ภาพหน้าใสเนียนธรรมชาติ ไม่หลอกตาและถ่ายวิดีโอความละเอียด 8K แบบกันสั่นขั้นเทพ ด้านความแรงซัมซุงใส่ชิปใหม่ที่ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการแต่หลุดออกมาว่าใช้สถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตร ประหยัดพลังงานแต่แรงเหนือระดับ แรมสูงสุด 16 กิกะไบต์และรอมสูงสุด 1 เทราไบต์ทำให้เล่นเกมไฟล์ใหญ่ตัดต่อวิดีโอส่งไฟล์หรือเปิดหลายแอปพร้อมกันได้แบบไม่มีกระตุก แบตเตอรี่ 6,200 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้งานข้ามวันชาร์จเร็ว 80W และยังรองรับชาร์จไร้สายแบบเร็วอีกด้วย ระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Chamber ทำให้เครื่องไม่ร้อนแม้เล่นเกมหนักๆ ความลับอีกจุดคือ Samsung Galaxy A7X Ultra X รองรับเครือข่าย 6G Wi-Fi 7 NFC การชำระเงินไร้บัตรและระบบความปลอดภัยระดับพรีเมียม Samsung Knox รุ่นใหม่ผู้ใช้สามารถตั้งโหมดลับซ่อนไฟล์รูปภาพวิดีโอหรือแอปที่ไม่อยากให้ใครเห็นได้ พร้อมระบบแยกโปรไฟล์ส่วนตัวและโปรไฟล์งาน มีเสียงลือว่าราคาจะถูกกว่าที่คิด ทำให้รุ่นนี้เป็นมือถือที่อาจจะทำให้หลายแบรนด์ต้องกลับมาคิดใหม่ เพราะสเปคระดับท็อปแต่ราคากลางทำให้เป็นมือถือที่หลายคนอยากจับจองก่อนเปิดตัวจริง บางข้อมูลลับเผยว่าอาจมีสีใหม่ไม่เหมือนใคร เช่น Midnight Purple Space Gold และ Deep Ice Blue หากคุณเป็นสายเกมสายถ่ายภาพสายโซเชียล หรือคนที่ชอบมือถือแรงๆคุ้มค่ารุ่นนี้คือสมาร์ทโฟนลับที่ไม่ควรมองข้าม เพราะทุกอย่างถูกทำออกมาราวกับตั้งใจจะเป็นมือถือเรือธงแทรกเข้าตลาดกลาง Samsung Galaxy A7X Ultra X อาจเป็นมือถือที่สร้างชื่อในปีนี้ และอาจเป็นรุ่นที่ทำให้หลายคนเปลี่ยนใจจากแบรนด์อื่นมาหาซื้อ Samsung แทน ฝากกดไลค์กดติดตามและรอชมความลับของมือถือรุ่นต่อไปได้ที่ New Smartphone Update ช่องของเราขอบคุณครับ